ผมสบายเลยครับอานาวะยูเมไลมาโตะโกชิกะวาตานาเบะทีม
อ๋อ
โกต๋องอะแว่นจีในการตี
ครับผมยังสบายดีนะแต่ผมดื้อหน่อยฮะ
ผมไม่ดื้ออย่างเดียว
เขาห้ามผมเดินไปไหนฮะเขาให้ผมนั่งอยู่กับที่ห้ามเดินไปไหนเลยใช่ไหม
สุดเท้าอ่ะ ห้ามเดินเพราะว่าไม่ใช่กุญแจตาแรกแม่กุญแจตัวเมียผ่านแล้ว
อืม อืม เขาไม่ให้ผมเดินไปไหนฮะ
เพลง Security อาร์เคลลี่ร้องไว้
อ๋อ
ผมร้องได้
เขาห้ามให้ผมเดินไปไหนเขาให้ผมนั่งอยู่กับที่
ได้อยู่ที่รู้ตัวเราแฟงของผมในโฟนเก็บไว้ อันนั้นเนี่ยเต็มแล้ว Street Fighter เดียวมี4ตัวเอง
Street Fighter เหรอ
มันโดดไม่เข้าแต่ว่า
เกียร์ manual กับเกียร์ออโต้ไหนดีกว่า
ผมบอกว่ามันหลุดจากโลกอนาคตตีเป้งกันปุ่นน้ำมันกระเด็นเข้าตาซ้ายเลย
<laughs> ก็มึง
มีปุ่มทั้งหมด
เอาเลนส์แว่นออกอันหนึ่งอะมันก็กระเด็นเข้าตาเด
คอย อยู่ไหมวะเลกากิโนอันสนะเดนวะอันสนะ
เออ
เลโกระสนะสนะมานะ
เออเออ
วิชวะ คอนิชวะโดวะนะ
โอเค เดี๋ยวกูมาหาใหม่นะ
วัดเวลาละคือคิดเตือนนะครับ
สวัสดีกันสวัสดีกัน
วัดสับแมน
สวัสดีเจอกันใหม่นะครับ
ครับเรื่องวัดเวลาคือเรียกว่าหาเรื่องกันเนี่ย
โอเค
เรื่องเอสกา
ใครนะ
ถามจริงไอ้ที่ตกกับผมให้รอมันมือกีตาร์วงอูเฟอร์อัลบั้มชิคเนี่ย
มึงหล่อกว่า
หล่อกว่านักร้องมันต้องหล่อกว่า
มึง แน่นอนมึงหล่อกว่า
มันไม่พูดเฮี้ยมันเล่นอย่างเดียว
เออ
น่ะมันเล่นอย่างเดียว
มันจะหลอกมึงไม่ได้เพราะกูใช่
หล่อกว่าไม่ได้นักร้องต้องหล่อกว่าอย่างเดียว
ใช่มึงต้องหลอกกว่า
ทีนี้ตรงใหม่แต่สายเขียวดงวงไฮ
เพราะว่ากูไม่เคยเห็นมันกูเห็นแต่มึงกูมั่นใจมากว่ามึงหล่อกว่า
ด้าเขียวไม่ได้แล้ว ไม่ใช่วงไม่ใช่ทรงไฮด้าเขียวทรง evergreen
เอเวอร์กรีนเอเวอร์กรีน
hair evergreen hair นี่
เอเวอร์กรีนแว่นเดียว
เดี๋ยวหาหีให้เฮียต่อ
ไม่
ไม่พอตอนนี้ว่าพอเย็ดบัวแล้วเลิกไม่เพราะว่าพอไม่ใช่แนวให้เฮียเลย
เฮ้ย
ให้เฮียอยู่กับผมได้
นี่ ไม่ได้ข่าวเขาอยู่กับเกลเหรอ
เจลมันเป็นเจลละมูลตัวนางเอกคนนั้นแหละมันโดนผมตัวแรก
เหรอ และเกลไปไหนเกลอะ
ตอนนี้หลักการไอ้เจียวเอียงคอแล้วแต่มันจะมีเพื่อไอ้เจลให้
นี่ และเกลไปไหนเกล
เป็นโรคนี้แล้วนะแวมไพร์แล้วนะ
ใช่เหรอเกลอะ
ไม่ตอนนี้มันมีอะไร
มึงขายราคามาดิขายราคามา
เป็นปมด้อยแล้วเฮียบอกปมด้อยเมื่อก่อน
เออแบบอ๋อมันผมได้เดี๋ยวพาไปทำเขี้ยว
ที่เนี่ยทำเที่ยวแล้วร้องเนี่ยขาดเสน่ห์เลย
อ๋อขาสเล
ดูต้องไปหน่อยนะ
ดูตังไว้ไหน
ไม่ได้นี่น่าเกลียดถ้าบอกว่า
ไม่น่าเกลียด
ถ้าว่า
อะไร
เพราะว่าผู้ผูกคอตายเจ้าว่าดอมมันเป็น จีของผมฟิวมาแล้วกดคอร์ด D minor คอร์ดนี้คลาสสิกนะปิ๊งปิ๊งปิ๊งไม่โน่ควยขึ้นหมดเลยมึง
เสื้อเกลถอดออกเลย
หายแล้ว คุณหลุดพ้นเขามากระโดดข้ามมัน หลุดพ้นแล้ว
ไม่ใช่
นึกว่าหนีมันสันแล้วมาเจอตัวพวกเคียน แต่ได้
เฮ้ยไม่เอาคุณพ่อไม่ใช่
ดูอูซิเปอร์นี่เขาหล่อแล้วนะ
ไม่ใช่
มาโตะนี่หล่อแล้ว
นี่เอาเสื้อใครมาใส่
นะลืมส่องเลย
อย่าลืมส่องหรอไหม
แค่ทรงนี้พลาตินัม
พลาตินัม กูมันเขี้ยวแว่นจริงๆเลย
ไปเหี้ย แล้วเราลงก็เนี่ยแต่เฮียว่าได้แบบเขาแล้ว
ปึ๊บ
เฮียทำแบบไปเนี่ย
แบบนี้เหรอ
แล้วเฮียไปทางสล็อตแว่น
คงไม่มีใครทำแบบมึงหรอก
จะเฮียเขาทับเจริญไปทำงี้เฮียคิดราคาเลย
อ๋อนี่ทำเจริญเหรอ
แล้วแต่เผื่อเฮียไปเติมเต็มทางนี้ให้
ไม่เป็นทับเจริญ
เอาจะถามเฮียไอ้ที่โตกับผมใครหล่อมาร่างเป็นสไปเดอร์แมนแล้วว่าหล่อแล้ว
อ๋อนี่หล่อที่สุดนี่หล่อมากนะ
แต่เอาขึ้น ปาร์เกอร์เขาทรงนี้แล้ว
อ๋อปาร์เกอร์คุง
เขาเห็นนี่ไอคิวลูกชายผมนะแล้วมาริโอเป็นแล้ว
มาริโอไหน
เซอร์มาริโอเป็น
เซอร์มาริโอเอเบรแฮมใครวะ
ตาเนนเจาะให้
มีแต่ อนันดาเอเวอริงแฮม
ก็มีแต่อนันดา
กับมาริโอเมาเลอร์
เฮียว่าพูดอีกก็คือยุคนี้ผู้หญิงแวมไพร์เยอะ แม้แต่ต้องระวังไว้
ต้องระวังไว้
มันเจาะทีเสร็จเลย
เรียบร้อย
เขาแดกเลือดสดกันเรื่อยเลย
เรียบร้อย
อีแอนนี่ไม่เคยดีขึ้น
แอนไหนกัน
กับผมหายจะให้เป็นแวมไพร์อีกเหรอ
ไม่ต้องเป็นละเลิกเป็น
เมื่อก่อนสาวญี่ปุ่นเป็นพวกผมมาถึงร่วม 5,000 คน
ใช่เหรอ
ส่งเชื่อที่มาไปฐานน่ะโดนอย่างเดียว
เหรอ
ไอโบสถ์
ผู้หญิงติดเชื้อมึง 5,000 คนเลยเหรอ
สูงนะพลังตุ้มเลยระวังโดนลูกหลงนะไอ้ชาติบอกถ้าโดนคอหัก
ไอ้ชาติอีกแล้วไปชาติอีกแล้ว
ถามที่พวกอาปาชาติเขารู้เป็นตลอด
รู้เป็นตลอด
นี่หายแล้วเห็นนะถ้าหายแล้วเห็นอะไรใน
เห็นแหกตายแล้วแหกตายแล้ว
ตาจะได้หาย
โอเค
หล่อ
หล่อมาก
ก็ตาเป็นไงแต่ผมไปถ่ายให้เขา
นาทีนึง
ไม่ใช่
นี่งานกินละหยี
ถ้ากูใส่แว่นมึงจะหล่อไหม
รอเลยใส่
ลองใส่
ขึ้นตะแนแทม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 นี่
ไงโอ้โหไงต๋องคือคุง
แต่ต้องเอากันนั่นคืนมาด้วย
อะไร
ตัวของ เดี๋ยวให้ใส่กันแน่
ไม่ใช่มึงใส่ได้ไงวะแว่นมอง
แต่ถามว่า
ตาสองสีเนี่ย
ไม่ไอเพอไม่ต้องไปถามแล้วให้เยี่ยมหมากไปล่อแล้วแต่ว่าถามว่าเอาไอ้นั่นคืนมาเอาเบ้าไปนี่ไม่ใช่ตุ๊กตา วันนั้นบาร์บี้คืนมา
ไม่แว่นเท่ว่ะ
เอาคืนได้แล้วนะ
ได้โอเค
ไม่ได้บ้องนะพ้องให้ผมแล้ว
โอเคเดี๋ยวคืนให้นะแต่แว่นมึงเท่มากเลยนะ
คือมันดูดผมเนี่ยมันพองเลือด
เอาคืนไปปวดตาป่ะ
ไม่ได้บ้องมัน
แว่นมึงเท่มาก
เอาลอตเตอรี่คืนมาเอาตัวคลาสติก
แลกกับแว่น
ผมไม่เอาอีนั่นนึงเอาอีกไม่ได้คลาสติก
เอาแลกกับแว่น
เอาตัวคลาสติกเอาตัว
แลกกับแว่น
มันเป็นตุ๊กตาบาร์บี้แหละกีตาร์
แลกกันเอาแว่นมาให้กูเดี๋ยวกูลอตเตอรี่คืนให้
เอาตัวคลาสติกเอาทางคลาสติก มาดูตอนนั้นจักรนีตอนนี้คลาสติก ไปบังคับที่ถักภูเขาเล่นนี่บัคเกอร์เขาบอกว่า
ปักเกอร์คุงเหรอ
นี่ให้โยนความสูง
นั่งพี่นั่ง
บัคเกอร์เนี่ยเขาว่า
นั่งลงนั่งลง
มึงอะ
นั่งลง
มึงอะลงนั่งลงไม่เป็นแล้ว เขาว่าลูกนี้ถ้าปักเกอร์เจอนะความดังเนี่ย
ใครคือปักเกอร์
เดี๋ยวให้ลอยให้
<laughs>
ลูกนั้นนะโอ้โห
อะไรของมึงเนี่ยโอ้ย
เขาว่าคนละไม้ตาย ไม่เขาว่าสไปเดอร์แมนเขาขี้อายสไปเดอร์แมนนี่หายากนะตรงอ่านเลย legend เนี่ยมึงอยากโกงทางนี้ว่าทางนี้ว่าให้
โอ้ย
ทางนี้
โอ้ยโอ้ย
เขาว่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อย่าเปิดไม่ได้
เฮ้ย
หวงหน่อย